สหรัฐกำลังผลักดันเสริมสร้างความ
The U.S. pushing to bolster defense in the Indo-Pacific.
มั่นคงในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นเกี่ยวกับไต้หวัน กระทรวงกลาโหมสหรัฐวางแผนที่จะส่งเรือดำน้ำ4ลำไปยังฐานทัพในออสเตรเลีย ตามรายงานของ Wall Street Journal เรือดำน้ำลำแรกมีกำหนดจะเดินทางไปที่ฐานทัพเรือ HMAS Stirling ในปีหน้า ขณะเดียวกันออสเตรเลียก็กำลังลงทุนในฐานทัพและเขตซ่อมบำรุงใกล้เคียงเป็นมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ การเคลื่อนไหวครั้งนี้จะทำให้สหรัฐได้เปรียบในความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นแถบไต้หวันหรือทะเลจีนใต้ ผู้บัญชาการสหรัฐคนหนึ่งกล่าวว่า การมีศูนย์ซ่อมบำรุงอยู่ใกล้เคียงจะช่วยให้กองทัพเรือกลับเข้าสู่การรบได้เร็วขึ้น ปัจจุบันการซ่อมบำรุงเรือดำน้ำส่วนใหญ่ทำในเกาะกวม เพิร์ลฮาร์เบอร์และบนแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐ เรือดำน้ำของสหรัฐยังช่วยออสเตรเลียลาดตระเวนในจุดยุทธศาสตร์ทางทะเลที่สำคัญได้อีกด้วย การปรับปรุงครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งในข้อตกลงออกัส ระหว่างสหรัฐ สหราชอาณาจักรและออสเตรเลีย ภายใต้ข้อตกลงนี้ ออสเตรเลียจะได้รับเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์จำนวนหนึ่งจากสหรัฐ เรือดำน้ำเหล่านี้เงียบกว่า เร็วกว่า และอยู่ใต้น้ำได้นานกว่าเรือดำน้ำปัจจุบันของออสเตรเลีย คาดว่าจะมีบุคลากรจากสหรัฐ และสหราชอาณาจักรประมาณ 1,200 คน เคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ใกล้เมืองสเตอร์ลิง สหราชอาณาจักรยังวางแผนที่จะส่งเรือดำน้ำไปยังที่นั่นด้วย